กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมคนเดิม เกม Way of the Qilin นะครับผม นี่ต้องมาทุนน้อย ห้าสิบบาท มาที่ สี่บาทแล้วกัน ชิวๆนะทุกคน มา วันนี้สิบ ยังไง เป็น J ต่อ A ดอกนี้ J ช่องสอง อ้าว scatter ตัวเดียว อ้าวเฉยเลยทุกคน มาว่ะ เอาเรื่อง แปดหมุนคูณสองว่ะ วันนี้ มาเฉยนะทุกคนมาดีมาดีถือว่าเปิดดีนะในวันนี้มา สิบสี่บาท อ่าบวกมีอีกหนึ่งสปินนะ ไป จังหวะนี้เจ เฮ้ยถังไอ้นี่ ไม่มีช่องหนึ่งกับช่องสอง มาจังหวะนี้เจ ยังไงเค มา มาต่อ เอาอีกเพื่อนเอาอีกมาหน่อยดิโอ้มาหน่อยมาหน่อย เอาอีกเอาอีก อะไรวะเนี่ยไม่มาเลย มาอีกเอาบวกหนึ่งสปินว่ะได้อยู่ มาต่อ วันนี้เจ เจยังไง ไงต่อ โอ้ไหลหน่อยดิ ตอนนี้ อื มันเข้าเร็วอ่ะตอนก็ได้อยู่นะ ถือว่าโอเค ไปปั่นกันต่อ ไปกันต่อ อ่ะเคมาสิบช่องสองเป็นไว้เดี๋ยวอยู่ยังไง เอาดอกนี้อู้วายโคตรเยอะ อู้หูสี่ร้อยสามสิบสองบาท โอ้ ต่อเฉยมาอีก มาอีกโอ้ ไอ้บ้า โอ้ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท มาดิ โห เพิ่มเบ็ดเลย ตัวนี้แม่งบ้ามาก สิบเอ็ดสิบบาทไป ไปต่อโอ้สะใจว่ะวายมาเมื่อกี้ โอ้ตอนนี้สิบต่อยังไงเคช่องสองอ้าวหล่นมาเป็นวาย อ้าวต่อดิยังไงเค มาอีกโอ้ มาอีกโอ้โห scatter เลยตัวเดียวโอ้มาอีกแล้วมานี่มาไหมมาไหมยังไงอู้วายมาต่อ scatter scatter อู้มามามาดิเอ้ามาจริงโอ้โหไอ้บ้าโอ้โห เพิ่ม bet มาแล้วด้วยโอ้ bet สิบบาท scatter เข้าเฉยเลยว่ะ โอ้ สิบเอ็ดหมุนคูณสองนะโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยไปวันนี้เคมา มา เออเยอะเพื่อน มามามา เอาอีกเอาอีกโหลไหลๆหน่อย มาเจมายังไง ไงต่อเออือหือ มาดิมาหน่อย โอ้พวกมาหน่อยดิ เข้าแล้วเนี่ยอุตส่าห์เข้าแล้วเนี่ย มาประกาศเพิ่มอีกหนึ่ง spin นะเอาสิบ ไปต่อ ยังไงเอาโหเพิ่มอีกสอง spin ว่ะ ได้ว่ะไปอีกสองหมุน มากลับมาที่คูณแปดเฮ้ยแปดหมุนคูณเก้าพูดผิด ไปต่อ มาเข้าหน่อย เข้าหน่อยเจช่องสอง เจช่องสอง เจช่องสองของจริง อีกสองร้อยสามสิบสี่บาทมาจังหวะนี้วายต่อยังไง เอช่องสามโอ้โห อืมถือว่าแจ่มโบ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  ห้าร้อยเจ็ดบาท วันนี้ ไปต่อคูณสิบเจ็ดแล้ว บอกมีอีกหนึ่งหมุน ไปต่อ มาหน่อยคอมโบหนักๆหน่อย มาวายมา จังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โหคูณเป็นลึบ คูณสิบเก้าแล้วอ่ะตัวไหนเข้าก็โดนอ่ะจังหวะเนี้ยบอกเลย มาต่อประกาศ วันนี้คูณสิบเก้าโอ้โหเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดมาต่อโอ้โห วายมาผิดช่องไปหน่อยทุกคนแต่ก็ถือว่าโอเคเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ดบาทรางวัล super mega นะ สุดยอดอีกสองหมุนมาดิอ้าวบวกไปอีก คูณยี่สิบเอ็ดมาขอหนักๆดอกนี้ยังไงไม่เข้าว่ะ ดอกนี้ยังไง เคมา คิว คิว สิบช่องสาม เอช่องสามด้วย อืม ไม่เป็นไรนะก็ยังได้อยู่ มาเหลืออีกหนึ่งหมุนยังไง โอ้โหได้อยู่ ไปต่อ เอาเค แต่ก็ยังเอายังไงต่อเจได้หนึ่ง หนึ่งสปินนะ ยังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อ ยังไงต่อยังไงต่อมาดูดอกนี้ combo ยังไง มี combo ไหม อีกหนึ่งหมุนนะ คูณสามสิบเอ็ดดอกนี้แหละเข้าอ่ะหน้าสั่นไปดิ ไม่เข้า แต่ก็สุดยอดอะทุกคน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท วู้ นี่ pg มันมาจริงๆนะ กับคีเลนนะ โอ้สุดยอดจริงๆผมจะเพิ่ม bet เลย ที่ bet สี่สิบ เจ็ดสิบ ดีไหม แต่เรามาทุนห้าสิบนะทุกคนเรามาได้สองพันเก้าหรือเราจะถอนดี กำไรผมมากๆแล้วนะวันนี้ ไม่เป็นไรมา ผมอยากมันทุกคน ไปที่เบสสองร้อยเลย นี่แหละโอ้โห มันมาจริงว่ะ โอ้ยแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ยังขาดทุนนะเนี่ย ไปทุกคนยาวๆมา มันจะมาก็มานี่แหละ นี่แหละ เฮ้ย มึงหยอกกูเล่นวะเนี่ย ขออีกตัวเดียว อ๋อ เพิ่มเบ็ดเป็นข้าวปั๊บเป็นอะไรของมันวะนี่วันนี้ โอ้ จะบ้า ทีแรกผมจะถอนแล้ว เฮ้ยพูดเป็นเล่น บ้า เป็นสองร้อยนะทุกคน โอ้ ไป โอ้โหดอกนี้โอ้โหสามพันหก โอ้โหดอกนี้โอ้โหไปต่อเอ โอ้ ผมแบบโอ้ สุดยอดจัด ตะลึง ทึ่ง โอ้ไปเค นี้เคช่องสอง ไปต่อ โอ้โหจังหวะนี้ คูณสิบสาม เอโอ้ยอย่างเยอะโอ้หมื่นสี่ โอ้ เคต่ออีก หมื่นห้า ไอ้บ้าเอ้ย นี่ก็รวยเป็นบ้าตายกันไปเถอะ สองหมื่นเก้า สุดยอดจัด โดนใจไว้โจจังหวะนี้ยังไงต่ออีกหมื่นหกโอ้ สิบต่ออีก สามพันเก้า ยังไง ยังได้อยู่สองพันห้าสิบไหม โอ้ยเป็นเจ สองหมื่นสาม
Malang, Jawa Timur,
โอ้
Production. Malang City Producer Remix.
โอ้ ไอ้บ้า โอ้ ทุนห้าสิบบาท
This is special performance by Club Production featuring Arif
ใครจะอยู่ก็อยู่ละผมไปละโอ้ย ก็ใครที่อยากลองของนะ หรืออยากเล่นเว็บเดียวผมนะ ใต้คอมเมนต์ปักหมุดใต้คอมเมนต์ ผมไปละ